สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update ครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันอัปเดตของเก่ากันก่อน อย่างที่เห็น ตลาดนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความคิดว่าถ้าอยู่เหนือเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ดี ถ้าหากว่าจะมีการลงมาย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นสัญญาณของการทำเป็น higher low นะครับ จากสัปดาห์ก่อนเนี่ยนับ 1 2 และสัปดาห์ปัจจุบัน เราก็ยังทำเป็น higher low อยู่นะ แต่ด้วย movement ที่ต่อให้เป็น higher low แต่ก็ไม่ได้ทำเป็น higher high เนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะ ว่าจะสามารถกลับตัวได้เดี๋ยวนี้เลย อาจมีการย้ำขาให้ตกใจกันอีกหนึ่งครั้งนะ เป็นไปได้ เดี๋ยวต้องลองมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าสำหรับสัปดาห์นี้มองอย่างไรกันบ้าง เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะ เรียกได้ว่าเป็น sideway trading แล้วกันสำหรับรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้น ส่วนในภาพรวมของ Ethereum นะครับ วิ่งล้อตาม Bitcoin เลย แต่ดูท่าทางว่าถ้า Bitcoin ยืนได้ หรือว่ามีแรงผลักดันเนี่ย พร้อมที่จะส่งกราฟนะครับ ขึ้นไปด้านบนได้ดีกว่าด้วยนะ เท่าที่ดูจาก movement ตอนนี้ ซึ่งน่าดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังทำเป็น lower high อยู่นั่นเองนะ แต่ว่าภาพข้างล่างเนี่ยก็ยังทำเป็น higher low ย้ำขึ้นมาเหมือนกัน ตอนนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าพร้อมไปแล้วหรือยังนะครับเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะลงมาหาในกรอบขาวก่อน ซึ่งเป็นกรอบแนวรับอีกสักหนึ่งชุด แต่ถ้าเกิดลงมาในกรอบนี้ หรือเรียกได้ว่าเหนือกว่า range plane ของสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังมองเป็นเทรนด์ขึ้นได้อยู่นะครับสำหรับกรอบรอบรายเดือน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังเห็นได้อยู่ว่าต่อให้ลงมาสุดกรอบติดในเส้นของ range plane ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังกลับตัวเป็นแนวโน้มมองขึ้นได้อยู่นั่นเอง เนื่องจากว่าปัจจุบันจะเห็นได้ว่า ตัว low เนี่ยมันยังสูงกว่าเดิมนะหรือเรียกว่ายังเป็น high low นั่นแหละนะครับ สำหรับภาพรวมของปัจจุบันนะครับเราอัปเดตเลยดีกว่า เริ่มกันในฝั่งของออปชันเลยนะสำหรับสัปดาห์นี้มีการปรับขึ้นมาด้วยค่อนข้างสวยนะสำหรับการมอง movement ต่อไปปัจจุบันเนี่ยขยับ High แล้วก็ Low ขึ้นมานะครับเรือไม่เพนจึงอยู่ตรงกลางเลย อันนี้จริงๆเนี่ยมันก็มองเป็นนิมิตหมายอันดีได้ หรืออาจมองเป็นโมเมนตัมที่พร้อมเลือกทางแล้วในสัปดาห์นี้ก็ได้นะ เพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังไม่ได้เลือกนะ รอบนี้นะครับ call option ปรับขึ้นมาเป็น 95 นะ 95315.65 put option เป็น 86 85594.14 อยู่ได้เป็นอยู่ตรงกลาง 90454.9 นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาตรงนี้ค่อนข้างแบบเตรียมพร้อมที่จะไปต่อได้เลยนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยสามารถลงมา retest ได้ด้วยโอ้โหก็คือตรงกลางนะ ตรงนี้เรียกว่าตรงกลางสำหรับสัปดาห์ก่อนที่ brief ไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ sideway trading เพราะงั้นก็ลุ้นกันดีกว่า เดี๋ยวไปดู option block เนาะรอบสัปดาห์นี้ เพราะตอนนี้ราคานะครับอยู่ที่ตรงโซนของเรือแมคเพนพอดีนะ ในโซนของ 90.5 นะ สำหรับรอบสัปดาห์นี้นะครับ Put Sell Block หรือว่า Short Put นะครับ เริ่มกันเลย volume แรกเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 70 ลำดับ 2 86 และลำดับ 3 88 นะครับ ลำดับที่ 4 จะเป็นของ 90 และลำดับที่ 5 นะครับ จะเป็นของ 85 นะ แปลว่าโซนของ 90 ถึง 85 เนี่ยจะ cover กันหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุด volume ที่จะแบ่งทีละ 2-3,000 จุด แปลว่าตลาดเนี่ยอาจจะมอง movement ในช่วง 2-3,000 จุดประมาณนี้อยู่ ส่วนถ้าเป็นลำดับที่ 6 เนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 80 เลย ซึ่งอันเนี้ยมันมาต่ำมากนะ ผมมองว่าแบบถ้าฟ้าถล่มดินทลายเนี่ย คือไม่หลุดแหละ แล้วก็มี volume ที่เข้ามารอรับอยู่แล้วนะครับ มันจะบอกว่ามันจะติดลบเลยคงเป็นไปได้ยากแล้ว ตอนนี้มีคนรอรับแล้ว ถ้าต่ำกว่าแสนเนี่ยสะสมนะครับ ดูย้ำกันอีกหน่อยในฝั่งของ Put Buy Block นะ หรือว่าการ Short Call นะครับ volume แรกเนี่ย 65 ลำดับ 2 เนี่ย 85 ลำดับ 3 80 นะ อาจมองได้ว่าเป็นแนวรับสุดท้ายปราการด่านที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ว่ารอบสัปดาห์นี้มองว่าโซนของ 85 เนี่ยก็หรูแล้วนะ ถ้าตลาดจะไม่เทอีกรอบนะ แต่ indicator ค่อนข้างต่ำมากๆ ถ้าไม่ยอม rebound ก่อนเนี่ย มันจะลงชุดใหญ่ยากนะครับ มันจะอาจจะลงได้แต่ว่าไม่หนักมากแล้ว ถ้าจะไปรีดเลือดเนี่ย น่าจะไปเอากับเอาคอยมากกว่า โอเค เราดู volume ลำดับ 4 จะอยู่ที่ 91 นะครับ ก็อยู่เหนือกว่ากราฟปัจจุบันเลย ลำดับที่ 5 จะเป็นของ 89 นะครับ และลำดับที่ 6 แถมหน่อยก็ได้นะ จะอยู่ในช่วงของ 90 กับ 88 นะครับ เพราะงั้นก็เรียกว่าโซนเนี้ยเป็นโซนติดแนวต้านแล้ว แล้วก็อยากให้รับอยู่ในโซนของ 88 นั่นแหละ เพราะว่ามันมีตรงกับฝั่งของ Put Sell Block ด้วยนะ แต่หากว่าเผื่อเหลือขาดเนี่ยอาจเป็นโซน 85 ที่ได้จังหวะฟลุกเนี่ยเหมาะสม ผมมองว่าสำหรับรอบนี้นะ เดี๋ยวไปดูในฝั่งของแนวต้านกันสักหน่อยนะครับ Call Sell Block Long Put Volume ลำดับแรกนี่มา 120 112 แล้วก็ 106 โอ้โห เอาแบบหนักมากๆใครไหวไปก่อนเลยนะ ถ้าจะเอาคิดว่าสัปดาห์นี้ไปได้ก็ไหวก็ดันกราฟไปก่อนเลยนะ ลำดับที่ 2 นะครับ เป็น 94 ลำดับที่ 3 115 ลำดับที่ 4 100 และลำดับที่ 5 96 นะ เรียกได้ว่าสวยอยู่นะ และลำดับที่ 6 นะครับ คือ 92 นะ มาดูย้ำกันหน่อยในฝั่งของ Call by Block หรือว่าการ Long Call นะครับ ลำดับแรก 100 ลำดับที่ 2 105 ลำดับที่ 3 92 นะ มีตรงกันด้วย ลำดับที่ 4 115 และลำดับที่ 5 เป็นของ 88 นะครับ อันนี้คือผ่านมาแล้วนะ ส่วนลำดับที่ 6 เนี่ย มันค่อนข้างแบบ ใกล้เคียงกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของ ตัวนี้ 95 นั่นเองนะครับ แปลว่าโซนของ 9596 เนี่ยเป็นแนวสำคัญเลย แต่ว่าต้องยืน 92 ให้ได้ก่อน ไม่งั้นนะครับจะไปเจอโซน 9088 ที่อยู่เป็นแนวรับซะมากกว่า ซึ่งปัจจุบันอะราคามันก็ บวกลบทีละ 2 ถึง 3,000 อย่างที่เราคุยกันมาเลยตั้งแต่ต้นนะ อันนี้คือตัวเลขเนี้ยผมอัปเดตสดพร้อมกัน ก็เพื่อนๆก็จะได้ดูพร้อมกับที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับ ในส่วนของ Price Action กันบ้างครับ ขอบคุณน้องหมึกนะ รอบนี้น้องหมึกบอกว่า เหมือนยังลงอยู่เลยเนี่ยยังลงไม่จบนะ ผมก็เลย อันนี้ค่อนข้าง มีแนวรับที่เราดูอยู่นะว่าในโซนของ 85 เนี่ยอาจจะต้องลงมาย้ำกันสักหน่อย แต่ถามว่าโซน 85 เนี่ยก็สวย เพราะว่ามันก็เป็นโซน put sell block หรือว่าการ short put นะครับ ที่เรามองว่าลงไปจะต้องไม่หลุดจากตรงนี้อยู่แล้วนะ หรือว่าลงไปเนี่ยเป็นจุดที่จะได้ rebound รอบหนึ่ง ผมมองก็ยังสวยอยู่นะครับ ตลาดก็ยัง ดูมีโมเมนตัมที่ดีนะ ก็ถ้าเราไม่ได้เปิด long จากข้างบนแล้วก็มา short ข้างล่างเนี่ย เราอาจจะดูภาพตามตลาดภาพจริงเนี่ย เป็นโมเมนต์ที่ยังสวยอยู่ในการหาจังหวะอยู่นั่นเองนะ ก็พอเริ่มรอบเดือนใหม่ position ใหม่ แล้วก็วิเคราะห์ตามหน้าเทรดใหม่ เพราะงั้นก็ต้อง reset ความคิดเดิมๆ ภาพจำเดิมๆ จะได้ อยู่กับปัจจุบันนะ โอเค ปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มอย่างที่บอก อันนี้ตรงกับฝั่งของ Option Block ด้วยค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ในฝั่งของ Open Interest กับ Volume เนี่ย มีด้วยนะ ผมมองว่าเนี้ยดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่า Ethereum มองอย่างไรกันบ้าง สำหรับตัว Altcoin ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ วิ่งปรับเพดานเช่นเดียวกับฝั่งของ Bitcoin เลย ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า ยังไม่ทำ Higher High นะ แล้วก็ยก Low ขึ้นมาด้วยก็จะเป็น Higher Low เพราะงั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องมาดูกันว่า Movement ต่อไปมองอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับรอบสัปดาห์นี้ Call Option ก่อนเลย 3.4 3409.32 Put Option เป็น 3.05 นะ 2994.04 และ Premium Pain อยู่ตรงกลาง 3201.68 ราคาปัจจุบันจะอยู่ต่ำกว่าของฝั่ง Bitcoin นะ ไม่เหมือน Bitcoin ที่อยู่ตรงพอดีกับ Real Pain อันนี้อยู่ใต้ด้วย เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อนะครับ สำหรับรอบสัปดาห์นี้ Option Block คือแบบหลงเหลงมาก ซึ่งอันเนี้ยถือว่าแปลก เพราะว่าปกติเนี่ย จะต้องเห็น Movement ของ Volume เบิ่มๆบ้างนะ แต่รอบสัปดาห์นี้ จางจัดเลย เพราะงั้นเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเทคนิคกันหน่อยนะครับ ในการวิเคราะห์นะ อาจจะต้องดูลงรายละเอียดกันนิดนึง แต่อาจจะไปอิงกับ Open Interest กับ Volume ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่า Option Block เนี่ยมันจะใช้ดู Volume ใหญ่ได้ดีกว่า แต่ส่งสัญญาณอย่างหนึ่งที่ต้องขอเตือนเลยว่าอาจเป็น Movement สำหรับการเคลื่อนไหวของกราฟที่ค่อนข้างรุนแรงจนผู้เล่นในตลาดเนี่ยอาจจะยังคาดการณ์ได้ยาก มันส่งผลต่อการวิเคราะห์เนี่ยสองแบบ คือเป็น movement สำหรับดูสั้น กับเป็น movement สำหรับ volume หนาๆเนี่ยต้องการ wait and see ก่อน นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะ ว่ามองตัวไหนกันบ้างนะครับสำหรับ Put Sell Block ลำดับแรกนะครับ จะดูเป็น 31 ลำดับ 2 เป็น 3.0 ลำดับ 3 เป็น 2.95 ลำดับ 4 เป็น 24 นะ และลำดับที่ 5 นะครับ เป็น 3 1 3.15 ลำดับที่ 6 เป็น 3.05 นั่นเอง ผมมองว่าตรงนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะ เดี๋ยวมาดู Put Buy Block ย้ำความมั่นใจกันหน่อย 3.1 ลำดับแรก ลำดับ 2 13 ไม่น่านะ ลำดับที่ 3 3.125 ลำดับที่ 4 3.05 และลำดับที่ 5 เป็น 3.0 นะครับ ส่วนลำดับที่ 6 แถมหน่อยเนี่ยเป็น 3.15 เหมือนกันนะ คืออันนี้อาจจะมองว่ามันถี่มากๆนะครับ เพราะงั้นจะต้องแบบตัดน้อยต่างๆออกไป อาจจะต้องเค้นมาเลยนะ มาดูในฝั่งของแนวต้านกันก่อนดีกว่านะ ซึ่งถ้าเป็นแนวรับเนี่ยผมก็อาจจะมองเป็น 3.05 ถึง 2.9 แหละ ก็ประมาณ 150 จุดประมาณนี้ผมมองว่าถ้า Bitcoin ไม่ได้จะลงไป 80 นะ แต่ถ้าเป็น 85 เนี่ยก็ยังมองว่าอาจจะบวกลบ 100 จุดได้ เพราะว่า Ethereum เนี่ยเคลื่อนไหวไม่เยอะเนี่ย ก็เปอร์เซ็นต์ต่างกันค่อนข้างมากแล้วนะครับ มาดูในฝั่งของแนวต้านกันบ้างนะลำดับแรกเลย what 140 โอเค สุดยอดไปเลยลูกพี่ไปก่อนเลยครับ ลำดับ 2 3.2 ลำดับ 3 3.3 ลำดับที่ 4 3.8 นะ ถ้าให้ดูแบบเป็นไปได้หน่อย ผมมองว่า 3.3 น่าจะดูเป็นคำตอบที่แท้จริงมากกว่านะ ลำดับที่ 5 นะครับ เป็น 3.125 ลำดับที่ 6 เป็น 3.4 แปลว่า 3.4 ถึง 3.3 เนี่ย ถ้าเป็นแบบ bias ว่าขึ้น มีแนวโน้มที่สวย ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็น call by block หรือว่าการ long call นะ โอ้โห มาอีกแล้ว 5.1 เลย ใครไหวไปก่อนเลย ลำดับที่ 2 3.2 ลำดับที่ 3 3.3 ลำดับที่ 4 เป็นของ 3.15 และลำดับที่ 5 เป็นของ 5.2 นะครับ แปลว่า 3.15 เนี่ยเป็นแนวต้านแล้วเนี่ย มันค่อนข้างบีบมากเลย และสุดท้ายครับ ลำดับที่ 6 เป็น 3.4 นะ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ แบบ bias ว่าถ้าเป็น gap ขึ้นก็ 3.4 ถึง 3.3 แต่ถ้าเกิดแบบณตอนนี้เลยแบบ moment นี้เลยก็อาจจะมองแบบตั้งแต่ 3.15 เนี่ยเป็นโดนละ ถ้าเป็นแนวรับก็บวกลบไปอีกทีหนึ่งนะ คืออันนี้มันค่อนข้างแบบโหดมากๆนะครับ เพราะว่าปกติ Option Block เนี่ยจะต้องมี volume หนาๆให้เรามาวิเคราะห์เพิ่มด้วย แต่อันเนี้ยคือทิ้ง gap เลยนะ ก็คือไม่ขึ้นก็ลงแบบทิ้ง gap แบบห่างๆเลยอะ่ะ คือรอรับที่แบบแนวรับแนวต้าน ideal อย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็เลยต้องมาวิเคราะห์เป็น Open Interest กับ Volume ประกอบด้วยนะครับ ก็มีบ้างนะที่ตรงกันเพราะว่าตัวของ 3.4 กับ 3.05 เนี่ย มันมีอยู่ใน Open Interest กับ Volume ที่ plot ไว้ที่ Candle Graph ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวดู PA บ้างดีกว่านะ แน่นอน PA ของน้องหมึกนะครับ เขาบอกว่าแจมๆอย่างเรา up only นะ น้องหมึกเขาหวังว่าจะพากราฟนะครับขึ้นไป แต่ว่าสิ่งที่มันขัดกันกับกราฟเนี่ยนอกขัดใจนิดนึงก็คือ ถ้าเป็นภาพ Bitcoin เนี่ย Bitcoin ยังลงไม่จบ แต่ Ethereum จะไปเลยเหรอ ก็โอเค เดี๋ยวต้องไปดูประกอบเหตุผลแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าการดู price action นี้จะเกิดขึ้นได้นะ ต้องอิงจากการที่ต้องเป็น altcoin season นะ แล้วก็เงินจาก Bitcoin เนี่ยต้องไหลเข้า altcoin ด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า หากไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ ผมมองว่าโซนของ 2.9 หรือ 2.8 ที่ทะลุกรอบลงมาหน่อยเนี่ย อาจได้เห็นนะ แต่น้องหมึกเขาอาจจะอิงจากตรงไส้ candle นะครับ ที่มีการรับรูดขึ้นไปเป็น hammer ขึ้นบนแบบแรงมากๆ แปลว่ากรอบตรงเนี้ยมันมีคนที่แบบพร้อมจะรับของหักลงมาเนี่ย แล้วไม่หลุด low ตรงเนี้ย ผมมองว่าก็ยังสวยอยู่ คือในภาพรวมนะสำหรับการถือ position เพื่อไปถึงเป้าใหญ่ที่จะอยู่ด้านบน 3.3 3.4 อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า Bitcoin มันยังต้องลงอีกเนี่ย อันนี้ผมมองว่ามันยังขึ้นไม่ไหวขนาดนั้น เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับว่าถ้าเป็น altcoin season ด้วยเนี่ย ดูว่าเม็ดเงินมันไหลเข้าฝั่ง altcoin มากหรือยังนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย อันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ให้สุดท้ายเนี่ย ก็คือ stop previous low ที่เป็นไส้ตรงนี้แล้วกัน เอาละครับ เรามาดูในฝั่งของ BTC.D นะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีโมเมนตัมที่ค่อยๆไหลขึ้นมาอยู่ แปลว่าอัตราการถือครองระหว่าง Bitcoin Dominance เนี่ยค่อนข้างที่จะขยับขึ้นในขณะที่ Order D นะครับ อาจจะค่อนข้างมีปริมาณที่ลดลงด้วย ซึ่งก็มีรูดด้วยนะ อาจแปลได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย เงินส่วนใหญ่เนี่ยก็พยายามที่จะสับเปลี่ยนเป็น Bitcoin อาจจะมองว่า Bitcoin เนี่ยราคาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสวย ซึ่งก็ยังไม่ได้แบบส่งสัญญาณแบบแรงมากๆว่าจะต้องลงนะ แต่ total ของเงินในตลาดเนี่ยค่อนข้างมีปริมาณที่ลดลงอยู่แล้วนะครับ ตามผันแปรตามราคาแหละอันนี้ไม่ได้มีนัยยะมาก อาจจะดูแค่ Auto D กับ Bitcoin D นะ Dominance นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีvolume ที่เป็นดูเป็น Bitcoin มากกว่านะ ส่วนปัจจุบันนะครับ เรายังอยู่ในช่วงของ Altcoin Season อยู่นะ โซนนิ่งก็ยังคงบ่งบอกอยู่ว่ายังคงประคองอยู่ในช่วงของ Altcoin Season และ Fear and Greed Index นะครับ ยังอยู่ในช่วงโซน Extreme Fear นะ ซึ่งคือตลาดมันดูไม่เร้าใจมาก แต่ยังเป็นช่วงที่ผมมองว่าน่าสละเวลาในการจับจ้องแล้วกันในการวิเคราะห์วางแผนต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลามันอยู่ในโซนเกินครึ่งหรือว่าเป็น greed แล้วเนี่ยมันจะยังทำมันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แต่ถ้าเป็นโซนเนี้ยหรือแบบต่ำกว่านี้ได้อีกเนี่ย ผมมองว่าเป็นช่วงที่ดีนะที่เราจะแบบ work กับมันนะครับ ก็เรียกว่าการใช้เวลาของเราจะคุ้มค่าแล้วกัน <laughs> อย่างน้อยก็ต้องได้ความรู้อะเพราะว่ามันจะมี move มันจะต้องโผล่มาแน่ๆนะครับ แต่ว่าตอนไหนอันนี้บอกไม่ได้นะ เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายนะ จะมาดูในฝั่งของ CPI PPI นะครับ ที่เป็น core อันนี้น้องหมึกเขาทำตารางมามีวันที่ 11 แล้วก็มี Federal Fund Rate ที่จะมารอรับตี 2ด้วยเวลาไทยบ้านเราเลยพฤหัสนะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับ ว่ามองอะไรกันบ้าง ว้าวซ่าของเรานะครับ ในรอบสำหรับสัปดาห์นี้เลยเนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ Federal Fund Rate หรืออัตราดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ ตอนนี้มันมีการปรับลดบ้างแล้ว มันก็ส่งผลให้คนจูงใจที่จะเอาเงินออกมามากขึ้น ไม่เก็บไว้ละ ตอนนี้มันมีการ forecast ไว้ว่าปรับลด 0.25 หากมันเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น แต่ 0.25 เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเยอะมาก แต่มันเป็นการปรับลดนะครับ จากที่ไม่ค่อยได้ปรับมา แล้วเขาก็พยายามคลี่คลายเนี่ย อาจจะส่งผลให้เรามีการ rebound ขึ้น 1 ชุดได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะส่งผลให้ภาพรวมของการ rebound เนี่ยมันเกิดขึ้น อันนี้คือหนึ่งในเหตุผลนั้นนะ ส่วนอีกตัวนึงนะครับ ก็จะในวันที่ 11 ตอน 2 ทุ่มครึ่งบ้านเราเนี่ย ก็จะเป็นตัว Initial Job Rate นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขมากขึ้นเนี่ย ก็ส่งผลดีกับเรานั่นแหละ เพราะว่ามันก็จะอ้างอิงทำให้ความต้องการของ Dollar Index DXY มันน้อยลงด้วยนะครับ อันนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็ส่งผลให้มันสอดคล้องกันอยู่นะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะดูตัว Federal Fund Rate ก่อนนั่นแหละ และนอกจากนี้นะครับก็มีการวิเคราะห์ภาพรวมแบบสรุปไว้ให้ ก็เดี๋ยวเอาไว้อ่านดูนั่นแหละนะครับ และเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ตามแผนการของตัวเองดูอีกทีนึง สำหรับสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรเลยไม่เป็นไรนะครับ มารวมกันตรงนี้ มาเริ่มเลยดีกว่านะครับ แนวรับก่อนเลยแล้วกันนะ รอบนี้นะครับก็จะเป็นตั้งแต่โซนของ 88724.54 นะ Pivot Point Support แรกเลย แต่ส่วนที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยผม skip มาเลยนะ จริงๆก็คือโซนของ 88 เนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่แล้ว แต่ถ้าให้มันกระโดด gap เผื่อกราฟมีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงขึ้นมาเนี่ยก็เป็น Pivot Point Support ที่ 2 เลยก็คือ 86073.95 นะครับ อันนี้ก็มองว่า 86 ถึง 85 เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยต้องพูดว่ามันเหมารวมไปเลยดีกว่านะ เพราะมันจะรวม Pivot Point ที่ 3 ด้วย 84336.39 เนี่ยบวกลบ 2,000 ก็ถือว่าสวยนะ ถ้าหากว่าเป็นเข็มทิ่มลงมาไม่หลุดเกิน 84 ก็ยังได้อยู่ เพราะไม่งั้นมันจะโดดอีกทีนึงเป็น 80 เลยนะครับ เพราะว่าหลุดจาก 85 ไปเนี่ยมันจะยาวละ ก็เลยมองว่า Pivot Point Support ที่ 2 กับ 3 เนี่ยคือ ถ้ามาแล้วมีการกลับตัวหรือว่ามีการสู้ของราคาเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆ ส่วน Pivot Point Resistance บ้างครับ ถ้าเป็นตัวแนวต้านเนี่ยเขาเริ่มสู้กันตั้งแต่โซนของ 92 อยู่แล้วนะ อันนี้โผล่มาคือ 93112.69 และโผล่มาอีกทีก็เป็น 94850.25 ซึ่งจริงๆแล้วก็คือโซนของ 9596 นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเข้า gap อยู่ อันนี้มาดู Pivot Point ที่เป็น Resistance ที่ 3 ด้วย 97500.84 อันนี้ก็คือโซนของ 98 เลยนะ ซึ่ง จริงๆผมก็อาจจะมองว่า คล้ายๆกับของฝั่งแนวรับที่เจอ 85 แต่บวกลบ 1,000 นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆว่า 9596 บวกลบ 1,000 คล้ายๆกัน 2 กับ 3 เนี่ยเหมือนมัดรวมเป็นโซนนิ่งได้เลย โซนเก็บล่างเก็บบนที่จะวิ่งอยู่ในรอบสัปดาห์นี้ที่มองไว้นะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ